บูมื่ออยู่บ่ลุกขึ้นอยด้วยนะกินยาก็นั่งจังนอนใครเยอะกินยากินข้าวกินน้ำนอนยาวกันเนาะโอ้ยานี่ยคืเช็ดเป็นห่อเป็นห่อบ่ไหมอ่ามันกําตอนนี้มาเห็นเออมันก็กินง่ายนะเนาะย้อนยันดื้อคนเผาอืมคิดกันว่ะจังไม่ได้ทูลแม่จังป คนมาจัดให้เป็นชุดได้บ่จัดเป็นชุดเป็นชุดแต่ใน้ำมือกับตากับอะไรอืมอีน้องอ,นนะอ,อีน้องอน้อน่าเอาน้าให้เป็นกินอีกเออไม่ได้บ่กขาพอบอ่ไม่ได้บ่ แกแล้เ็าก็นองยาเก่งเก่งเก่งน้องซาเก่งลายยันลิปติกพ่นหลอดว่าเมยมั้งไงบอลลอดหลอกน้างเอ้ยเออนอนได้บัตนี้กินยาแล้วพักคอน สบายดีพอแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุดสสุดคตรเบสมิสุบอลการยินดีต้อนรับขอซืนส่องสาบุหลายคลิกเก่าคือเดิมเมื่อนี้ก็มาเยี่ยมยามทำนองสาเพิ่นในตอนเศร้าพี่น้องแต่คือใครมาฝากน้องสาเพิ่นเนาะเพราะว่าเมย์เพิ่นบอกว่าน้องสามากินไข่สิขาไปหาทั้งน้องสาเพิ่อนเลยเนอว่าตอนนี้เพิ่อนเหตุยังอยู่เนาะเนาะเพราะว่าเมย์เพิ่นบอกว่าตอนเศร้าเพิ่อนสิลุกมาอยากหากินข่าแต่ว่าบุพเพตอนนี้กินข่าวกินน้ำแล้วหรือบอ ็นกระตืออยู่ทีเรียบร้อยแล้วเนาะอ้านได้กินเข่าบ่เนาะสบายดีเด้อน้องสาอาเมะเอาไข่มาให้เพิ่นไข่ตือแต่เศร้าอยู่บ่เมื่อนี้ลุกแต่เศร้าอืมกินกับย่างมื่อไงอ๋อซื้อเมื่อวานนี่บ่อืมอ่ะลูกนะ มากกี่ว่ากระโปรงคือไอชส่นี่แบบนี้ถ้ามากจะเอามาให้มันมีสีดำพ่อเปแขนยาวมัน,ม,น,นมันส่วนนรามานสิเทิ่กับเสือแบบนี้ด้ไแม่น้องสาเอ้ยเาาาดี๋ยวมาเบิ่งดูมากบ่บผมมาร์กโ,โอ้ยห <c ười> น้จาจักเป็นมากแบบใด <c ười> มีผมเองบอกมาหนิ คือบบคือโบแ่งหนาะ้าแแ่งหน้าแล้วบออะมันนี่ลืมสังเกตเพิ่งนอกพี่น้อง่น่นทาลิปติกปากแดงด้วยพอไปบมานแม่ไปน้ำใช่งหาอืมเออซื่นคือนอกทุกมือนี่คนลงตลาดนัดนอกเอฟซีกันยองกับคนเก่งร้ายเนาะอย่างลงตังไก่ คือมื่อนี้ทั้งทั้งน้องซานี่ได้ยางออกร่างกายแล้วบ่แม่ย์นั่งหาแต่เพื่อนกันกันออกทุกเศร้ากะแนะน้ำว่าให้น้องสาเพิ่นกันยางออกบริเวณทั้งหลอดมันถึกแดดถึกยางในยางลบไปลบมานะแม่ให้แข็งแห้งเลยนะกินไข่กินพักไอ้ยางที่มันมีนั่นเนาะแข็งแห้งเมื่อนี้ปากแดงเปรย์อยู่มื่อนี้ท่าเองบ่แม่ท่าเองอื่นไง ดีแล้น้องสาเนาะเพิ่นพักผ่อนเป็นเวลาออนอนก็คือนอนน้องสาเนาะเาาากกกิินนนนยย็อคือแบบว่าถ้ากินยาปุ๊บนี่ก็นอนแดกนอน,น,อนปับเราบอกนอนเนาะนอนไวเนาะคือน้องเต่าแบบว่านอนน่ะนอนก็นอนออบุรัษนะเอา้า <c ười> คืองวยอยู่บ่นั่งหันขแข้งแห้งก่อนฝึกนั่งเนาะ ฝึกนั่งแล้วก็ฝึกน้องเพ่นยางยางออกเดินน้ากลางเดินให้มันตึกแสงแดดนะแม่แต่ละแต่ละมือตอนเศร้านะถ้าอยู่เตน้ำเพื่อนกับมันบริหารอากาศเนาะกับพวกแห้งๆคล้ายๆกับเขาเขาเรียงเด็กน้อยอยู่เตะโฮมมันเนี่ยอยากนอนบ่เลยนี่ยนอนอย่นอนกินยากินยาแล้เงียบไปแล้วไว้แล้วค่ะมากินยาปุ๊บเดี๋อวเรานอนเลย ตื่นแต่เศร้านอะแต่ละมือนนี่แต่ดักกะหมากหากินข่าวกะดีแล้วล่ะแม,ม,ม่เพราะว่วาทั้งน้องเพื่อนนี่ตื่นเศ้าพ่อสวยๆมากกินข่าวแล้วกินยาแล้วก็นอนตอเนาะิน่นถึงพัฒนาไวกว่าน,อนอ้องเต้าได้นี่เพราะว่าอาการของน้องเพื่นนี่เริ่มดีขึ้นตามลําดับเนาะเก่งเนาะเจ้านี่เอฟซีย่องว่าเก่งได้น้องสายยางลงตลาดมันก็ดีอกดีใจทั้งแม่ปูดูแลน้าใส่ใจลูก ขามกขอดใจเป็นเดินเป็นได้ด hmm. mm ูไ hmm. ด้ท like mm ั้งนั้นกับพันกรเห็นแกเขาโมกขอดใจทีใดเลยฝััน่้อป็นกระเบิงคลิปตลอดและคลิปนองตาน้าคะไอแม่ปะเือนบุญมีบุญมาท่านมีมือเ้านี่บอกเส้าอือคนเพิ่มขั้นเห็นถ้าว่ามีบุญนี่แม่ชิพ้าตลออยู่บอ ไปนนนะะเพิ่ถ้าว่าเพิ่นไปได้ก็พาไปเนาะให้เป็นไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งนี่เบิ่งแขกเบิ่งคนเนาะไปมื้อนั้นก็ขึ้นมาได้อชวนไปอีกเออแล้วเพิ่นมันเลือดแล้วไปกลางคืนนะกลางคืก็ถ้าไปพาไปกลางเวทน่ะสิดีเนาะแบบตอนแรงนะเมด้ตอนประมาณสี่โมงแรกเด็ดนอนเนาะพายางเลาะแล้วเพิ่นได้ยังนะแม่์สองรูปเขาได้ไปบุด ตอนกลางคืนนะไปสชงลูกไูบอืมจะขึ้นกับไปอีดูบึงชวนไปอีกอ๋อมาได้ชวนไปอีกเจ้าได้ยังนางจะไปบุญนะไปบุญมั้ชื่อแม่ปกติปกติแต่ก่อนกับเป็นเป็นคนที่มามาไปเที่ยวงานบุญเนาะไปแต่ก็ได้เงินนิดหน้อยขึ้นอนได้เนาะใช่เลยเป็นเฮ็ดเส้นเฮ็ดยอดแล้วขนาดแสดงว่า เริ่มรู them, ้สึกกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะแต่ก็นี่เพิ่มมักฟอดเนาะแม่มักเต้นมักล้ำกระพาไปอีกมืองานมือบุญถือมือวันจันทร์บ่แม่คือว่าเห็นเพ right ิ artist, mm. ophone, oh. ่นว okay ่าวันจันทร์เนาะมือตั้งของบุญกระพาน้องเพิ่นไปเบิ่งตอนแรงเนี่ยมหาไผ่น้อวันนี้เห็นว่าเจ้ามาไข่เอ้อยก็เลยซื้อไข่มาฝากเพื่อให้แม่จะต้มไปกินเนาะกินไข่เลยลอย่างนี้เอ้า ยิ้มยิ้มไฟอ่ะะเห็นเห็นไฟ่ะะคือยิ้มใส่ยังครึ่งกระตูไปอยากอยู่ปันไดเนาะอิงเสื้อฮะนเอออิงเสื้อสั่นแหละนอนสิเมยนั่งเราก็นอนเออสันแหละเออเอาเสื้ออิงแบบนี้แหละเวลาน้องเป็นลมใส่จากบูชิฟวจะไปอืออยู่แค่วันเที่าขัง แน่นอนจะบอลูกนั่งนะแม่เม็ดตีนดำนั่นใส่ถุงตีนเนาะให้เพื่อนเัมนนี้เวลาเพื่อนยางเพราะว่าส่วนลายน้องเพื่อนนี่บริษัทเกิดเนาะเมื่อวานในโลงตลาดใส่บ่ไหมเขาลืมเบื้องแต่ว่าถ้าอยู่เพื่อนนี่บริษัทเนาะต้องใส่ถุงตีนให้เวลาเพื่อนยางลบไปลบมาแต่เวลานอนนี่สิมากเพแฟอัดหนาเนาะ ถ้าเปอร์ซิโนลด,อดีคือหคนหมายคุณกินยาก่อนแม่์ไมเพิ่นรับเลยอะ่ะกินยาแล้วก็นอนทั้งหน่อยก็ชื่อนหน่อยก็อกือต้องให้กินตรงเวลาบ่จักมุ้งให้กินแตะนะ่ละ,ะเทือนตอนนี้มันเจ็ดมุ้งแล้วเมยแม่แต่ว่าตะเวนน,นี่มันทันฝืนอยู่สื่อแต่ว่าเขากินยาตรงเวลามันจะดียากค่ะแม่เอาจังเบ่งมุง้งเลยเวลากินแต่ละแต่ละมื้อนะก้าเดี๋ยวมึงซื้ออันทิ่ช่วยให้กินเนาะ เบิตเวบิ่งเวลาเนาะจักอือจักฮอดเทมงบ่จักฮอดในโทรศัพท์ก็ยังบ่ได้ฮู้ฮอดโทรศัพท์อือบ่ได้ามัูกั้านว่าจักโมกินวลางส้ยกินยาก่อนบ่จักนอนนงลูกบ่กินยา่อนไว้ว่าือนึงกระดูกมาไดอดไ นี่ซาบุนตาซื้อขนมใหม่เจ้าเราให้ลูกเรากินแล้วจ้าเล่มือหนบปะทูปตอนแรกเพิ่นเนาะพออีกจักหน่อยเพิ่นกรัลับอีกแล้วเนาะแม่เพราะว่าถาว่ามาสวยทั้งน้องเพิ่นกระสิรับคือเก้าแล้วเนาะาว่าน้องเพิ่นรับมากกวีลราควน้องเพิ่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ทว่ารับนี่คือนอนรับสนิทเลยแต่ว่าทั้งน้องเต้านี่รับแต่แต่ว่านอนแต่โบลับ่นาะไม่ได้เพิ่นนอนนี่เฮาไปกวนเพิ่นดุขึ้นมากนี่ เด็กมาใจโฮโอ้ตีนี้ตีนั่นป้ากันอนตามใจท่านท่านบรดลุเองคือว่าง่ายๆก็ท่าแบบนอนกําลังมวนมีคนไปกวนใจงุดงิดเนาะป้ากันนอนอู้หัวโผลตมาอันนี้อ่นอนกิ่งไปเองเพื่อนบอก ลูกนอนนอนแบบนี้โอ้อยากสบายใจเนาะตามใจเพคนเลยลูกมาแต่ก็มีหนาหัวนั่นเงี้เหมือนแต่ว่าเพิ่งนอนแบบบุมีไฟมากวนเพิ่นได้หรอกเพราะว่าเพิ่งนอนในนอนคักรุ่งไปแล้วยังมีรุ่งนะรุ่งขยันเวลานอนนี่พายบอกอย่างก็คือสิบรไงเงี้เนาะเพราะว่านอนคนกินยาแล้วเห็นใจง่วงแห้งบิกกินยากระหาวบุ่ อกินยาปุ๊บปกฤทธิ์ไวขนาดเนาะคือนี่เคนนานนอนบางทีหอยกินเตี่ยตัวใหญ่ตัวนั้นได้เพ่ยกินน้อยเนี่ยแต่ว่ายาตัวที่ว่ายาระงับน่ะกะหมอเพิ่์นให้กินทุกมือเลนบ่กเมย์มากินได้ก็นอนยาียวนะแต่ว่าบาทั้งแม่บบาเองทั้งหมอเพิร์นเนี่ยน้ำใจใะ ินเพิ่มมามันเพิ่มกับหมกกะชิมหอยกินได้อ๋อยาที่เพิ่นมื่อที่เมย์ให้ทานมันบ่วันนี้ถ้าสาวคลื่นว่าทานอนเกินก็ให้ปลาเมื่อกินเพราะว่านอกคนก็พักค่อนกับหลายพอสมควรแล้วยนอกกับเข้ากับปกตินี่นอนสาคนกับนอนแนบนอนแนบแต่ว่าแต่ว่าพอนอนคนได้เริ่มกินยานอนคนก็เริ่มพักผ่อนบินเวลาเนาะ ถ้าว่ากิน<ม>ยาตัวนั่นกะมาเสียในยน้อนนอนมดมนือเว้นกะสีโบแบบกินข่าวปนตรงเวลาเนาะ<ม>แบบนั้นก็ดีขึ้นกันเนาะ้<ม>าว่าเหากะเบิงอาการน้องน,น้ำ้าวาอาการน้องแบบแบบว่บาบม่อคอยนอนเขากะจะกอาหายกินน้ำเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกบพักพอนเป็นเวลากินข่าวกินน้ำก็ดีแล้วเนาะ<ม>ยุ่งลายเนาเมย์เนาะ ต้องซื้อไม่ตีย้งเนาะยุ่งอยู่เฮือนกระไลกันหนึ่งแต่ว่าเวลากลางเว่นหรือพอนอนนี่ทั้งแม่เลยเปิดปงเยียบออกว่าไม่ได้เปิดเปิดกระลงไงกระลงไงพอนอนมือนเราเคยเปิดปงเยี่ยมบอกว่าเย็นว่าหายอากาศมันทายที นอนหลับคาบไอ้ี่แบบนี้ <c oughs> เป็นบุอารมณ์เสียบอาายกบุกินยาเมาทอวันที่เออ๋อราะถ้าว่ายังบุกินยาเนี่ยเขาปุ๊บได้เนาะ <c oughs> ถ้าว่ายเขากินยาปุ๊บนี่ไปกวนเพื่อนนี่เป็นอารมณ์เสียรวดหลูกมากในที่ให้แบบเก็บตีตัวเองเองยังได้แบบนี้เนาะ น้อนเต็มใจค่ะนึกถว่าเองค่ะโดยหาขีนะ้ข่าคือบันนี้แต่ละมื้อนี่ตื่นมานี่คือได้ยินเสียงปากลูกแล้วนะน้องแม่แ์แต่ละเศร้านี่เพิ่นต้องทามันทามีบ,บอกทามโอ้อก็ไปกินเช้าวัคืนีกินข้าวน้องซานะอ๋อเอ๊เพิ่นแดินไปขี้เข่าพันหันทางหน้าเศร้าแล้วบอวันเศร้าแล้วไป อเพือนครัเพ่นโเป็นยาหทหิน้พ่ขเพ่อขของน้ำเองเมื่อวันี้แต่ว่าเลยกับเมย์กับเขาไปน้ำรังเพื่อนยืนนิ่นอกเพื่อนเขาอยู่นเขาเนออกมากค่ะตอนนี้นี่เพื่อนซอยเรือตัวเองได้แล้วบอได้กะยังบุท่นนะคะอยังบุจื่อ๋อยังแบบุงมอโอ้โหแต่ว่าทั้งเมย์ต้องค่อยเบิ่งน้ำหน่ยเนาะ แต่ยังดีแล้วเริ่มเข้าห้องน้ำเองได้แด้อเนาะแต่ก่อนนี่เงี้ยวค่าทีคา,ขา,าเ,เข้าห้องน้ำเนาะต้องเล่นเนาะต้องฝึฟื้นฟูเข้าห้องน้ำเนาะเพราะว่าน้องชาเนี่เพื้นความจำดีได้ไห<อ>มขนาดแม่ว่าลงตลาดนัดน้องมือตลาดนัดเป็นจืดด้วยเนาะจำเล็กด้วยเนาะเมย์ไม่ได้กับมือวันซุกเนาะซุกซุกหนึ่งซุกต่ออาทิตย์จันทร์แม่ลองบอกเพิ่น ปลาซีมือจะสีมีบุญรุ่งเนจะจืหรือบ่อปตลดนะหยเหื่อยวก็เดนแมอเงินื่อเเพิ่นแม่แม่บอกเพิ่นนั่นบอกออแล้วเพิ่นมาจไงไัแล้วชื่อเร่เรอล่อ๋อแต่ว่าท่าน้องสารนี่เพิ่นลงตลาดน่ะเพิ่นก็บ่ไดอาอยังเลยแม่เพิ่นแบบอยากเบ่งคนซื้อมาเอาเงนเานี่ยก็คือื้อนูนี แต่ว่าถ้ามีตลาดนัด้าน้องคนเรื่องดูอะ่รยางเดินกะดีเพราะว่าให้น้องคนออกกําลังกายฝึกยางจะได้แข็งแห้งนะเพราะว่าบ่าขึ้นนองเต้าด้ยถา้าว่าน้องเต้าเนี่ยถับไปเย็นโนีงจับเอาหันเอานี่ <S <S แต่น้องซานี่เพิ่ิเบิ้งิซื้อแต่บบออเอายางคือเมื่อวานนี่เนาะเทาก็เบิ้งว่าเพิ่ิอเอาบ่อเสื้อปกตินี่เมื่อก่อนนี่น้องเพิ่อนนี่ยางเขาไปเลือกลิสติเกเองว่าแหมแต่ว่าเมาื่อวานเนี่ยโบเขาไปเนาะบ,บบออจืบ้อบอนโบรวาจังใด แต่ว่ามันกเอาคอนโดมาอืแต่ว่าถ้าอันใดที่เพิ่นบ่มักนี่ดียซายหัวรลเนาะเอาสิสังเกตออกเนาะว่าอันใดที่ว่าน้องสาเพิ่่มักอย่างเช่นเอากระโปงมให้หรือว่าของที่เพิ่มบ่มักเพิ่นสีไซายหัวแล้ะคือ่เอาเลยเนาะแขงหัวเลยแล้วแต่กระบอกโบหู้เนาะว่าแต่ว่ากระโปงที่น้องสาหมักในเบแบบใดเนาะถ้าหู้ก็ชื่อมหาอยู่เพราะว่าถ้าซื้อมาให้่ก็ยังมบ่ถึกใจ่นอีกเนาะกลับคนและเราให้น้องสาแข็งแหงสิพาน้องสาไปตลาดแล้วเนาะ อันนี้กับแบบพาไปตลาดเท่ากันยังแบบบ่มั่นใจย่านเพิ่นย่านเพิ่นกระโดดรถอีกยังหรือว่าเป็นลมเยียงตกรถอีกยังเนาะแมเนี่ยโม่ป้าทีโดนมันตกเรื่อยโม่ป้าทีเดีแต่ว่าเพิ่นยังคือรู้สึกว่าย่านอยู่เนาะหายขินน้าำไม้ยังบุ๋นตกรถเรื่อยเลยกับย่านเนาะมีความบาดระแวงตกน้ำพรกับหัเข่าเจนเต๋อตกไปไปตวดห้องหมอเมืองแบบตรวจเนี่ย ชัวแล้วคนขับรถลูกเปล่าขับขี่ขับรถเปล่าขักปัญญานาะคั่นวาขี้กับแบบสิเหลืองกับอะไรยังแบบสองกับแบบยังครึ่งตัวไม่ค่อยได้เนาะขักปัญญ์แบบนี้ยุงก็จะวาลายเนาะยุงกันเนาะไม่นอนเนาะไม่นอน อาอคูโฮโฮโฮตาพอนอน,นแบบได้สิแม่ตาเพอนับเงียบเง้อตาเลยอย่างนี้อย่างนี้เขาไน่นนอ้นนอัดหน้าไาเปเฉยหลับแล้วกินยาบนังอ้าวโหันบอกโเลนนอกออฟไลอัดหน่ะ เริ่มอยากแต่งหนา้าแต่งตาขึ้นเลยเริ่มอยากกลับมาสวยมางามอีกแล้วน,น้องตาเนาะกรถามเลยเมย์ของไทยสองตาถามนโอ้ลิปติกหรือเอล่เพราคนกระทำก่อนอีกอืม,ม,ใ,อมให้เ,เมย์สองน้ำนบลใส่ซีซัวเนาะแม่ให้เพิ่นเ็ดตามใจให้เพิ่นแต่งเพิ่นอนยางเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักสวยมักงามอยู่แล้ว <c oughs> อนี่ยนี่อือกินเข่าีกนอนอีกแต่ว่าเข่าน้ามันก็มีแต่เตรียมไว้ตามเคยเนาะจัดใส่กระตุกไว้แล้วก็อัดไวบ้บ่แต่ผ่ดตื่นมากเลยค่ะผุดกระตุกินเองเอือคันบออีมเด็กกันชอบเหน็ดชอบหั่นคันว่าอาอสิสังเกตว่าเวลาคันน้องคนบออีมนี่คือแบบชีหาเปิดตู้นั่นตู้นี่เนาะเช่าเช่าคงเหน็ดได้หั่นถูก แต่ก็บ่ถามว่าเบิดแล้วบ่เนาะแต่ว่าคล้ายๆว่าน้องส่านี่ยังยังยังบ่จักถามเนาะผู้แต่ว่าเจ้าของนี่ยังกินบ่ดีนียก็เลยต้องค้นหาเนาะอืออกินเด้อเยเหมือนหาอือหาเฮ็ด้่ได้ห้กินเนาะเป็นักโมักแตงอีทางน้องเพิ่นก็มักอีบ่แม่มักกินมานี่เบิดโอ้ <c oughs> ปวดกระไปเข่าของหน,น้ามดนะฮะอาจารย์ก็เคาะเพิ่นให้ชักเข่าของหนามนะเออเพิ่นยังเข่าของหนามค่ะ,พะเพิ่นออกมาก่อนไอ้ยอมมาอยู่เพื่อนอยู่ซานกันสามคนสี่คนเนาะอยู่ด้วกันทั้งไอ้เพิ่นกัตอนเศร้ามาแล้วไปแล้วบ่ เราได้มันพญงอเบสอ๋อมันพญงอเบสเพิ่นหาก็เริ่มปลูกปีนี้ว่าเมย์ปลูกได้หลายปีเลยมันตายแต่ละปีดิเพิ่นได้ปีจะกล้านเมยอ่ำเพราะได้ใส่หน่อยนะเพิ่นก็ให้ยเมย์ใส่อยู่บ่เดียวกันอ๋อลำกันแต่เงินของเมย์ก็ยังหายเพิ่นเนี่ยเขาเป็นยังที่ว่านั่นท์เมย์เขาป็ะหยัดเงินได้ออ๋เงินเมย์ให้ลูกใายถือลูกใายถือูเป็นอาไว้ใจเพิ่น โอ้ทั้งเพลินนี่ก็แบบว่าเพ่ได้ดินหรือดินยาบอโอ้ใจเย็นๆจะเพลินยังโมแล้วยังเพิ่งออกมาดอกน่ะทำไมเอื่อยเราไม่ได้ลงเรียนมานานเลยแต่งตัวเลยแม่มีผมท่าคุณนี่อย่างอเงี้อาใจใจนะคุณนี่เนาะผู้น้องนางวันนี้แบบจักคววมแล้วเนาะ สบายใจแล้วคนนเนาะสิ่ปุกป่วนทั้งแม่เพื่อนเนาะให้แม่เพื่อนจังหน่อยกับแม่เพื่อนก็เอายาให้น้องกินเลยเนาะตอนนี้ก็ยังนอนพักผ่อนอยู่คนนเนาะพี่ก็นอค่ะนอนกับแบบยังงานอยู่เนาะนอนหลินเออเพม่อยากกลมันก็ไปรถไปรถไปมันัก เจ้าก็สิไปกลน,นบ้านบ่ไปดังโดดหน้าเหนือเหมือนเดิมอ๋อไปกลนบ้านซอยลุ่งเน่ยแม่ได้บัตขอเงินน้ำลุ่งเลยค่ะแปงกันขนาดเนะาะกษิตประพฤติควรทั้งแม่เพื่อนหน้อะให้น้องเพื่อนฟักพอนจังหน่อยอกะย,ยันว่าสวยจังหน่อยกับยูทู e มาเนาะปีญ <c oughs> ากะนอนต่ออีกตื่นแต่เ้าขนาดน้องสาเลยเนาะ อะไรไหมนะอารก้าบกุนเนอร์เมเดอร์บันดเดอร์เอาทิ้ไม่สบายดีดโดยโอเคเ้าพี่นอ้องทรั้งสาวบนญลายจะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อะสำหรับคลิปนี้นะขอขอบคุณขอบคุณเอ็ซีทุกทุนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปติตุนจนจบก็ได้มาเยี่ยมยานองซาเพิ่นในตอนเศร้าเราครั้งนอกเพุนกระตื้นตังต้งแต่ซีม้งหาเมงตอนที่แม่เพิ่นลุกหนึ่งเขา่าตอนเศร้าเนาะ แต่กะทางน้องเพิ่นกินข้าวแล้วแต่กะยังบ่ทันได้กินยาเนาะอีกจักหน่อยแมย่เพิ่นก็นสิให้กินยาเนาะพี่น้องทางสาลายสิบ่รบกวนเพิ่นกับแม่เนาะสิขอตัวจคลับก่อนภาว่าพิดพาดก็ต้องขอโทษขออภยัยเอฟซีุ่๊บตุ๊บตุ๊บคุณนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแต่กระเ,าาเพิ่นโฆษณาให้นําเด้อพี่น้องขอบคุณทุก,กกำลังใจเนะเาะอกจขกแม่ให้กำลังใจชาวลาย อบคุณงหลายๆเด้อถราถว่ามีเอฟซีกับ่มีซาบุาดะในวันนี้โอเคสรับตนนัวนี้ขอจบคลิปเลยฉันนี้ขอพาวความว่าสบายดีสบายดี